ตอนนี้นะครับผมมี ละครเวทีครับ
ครับ
ละครเวทีสี่แผ่นดินนะครับผมได้มีโอกาสได้ เล่นด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับผมก็ เริ่มแสดงวันที่ 19 ตุลาคมนี้นะครับผมก็ตอนนี้ก็เริ่มเปิดจองบัตรกันแล้วด้วยใช่ไหมครับใช่
ครับ นะฮะอิจฉาน้อง
แล้วก็
Tono มากครับดูสิครับพวงมาลัยนี่แบบสุดยอดเลยทีเดียว
แล้วก็วันนี้จะพากันไปกินจิ้มจุ่มครับ
อ๋อจะไปทานจิ้มจุ่ม
จุ่ม
ก็เลยได้ตังค์ไปกินจิ้มจุ่ม
ได้ครับ
ได้ข่าวว่าแฟนคลับ Tono นี่มีมาจากค่ายมวยด้วย
มีมาจากค่ายมวยครับก็
ขอเสียงหน่อยเร็ว โอ้โห
เป็นเด็กในสังกัดของผมเอง
เยี่ยมเลย นะครับ Tono อะไรนะกันว่า
ครับผมก็ถามว่าในเด็กสังกัดนี้มีเป็นกระสอบทรายหรือว่าเป็นอะไรบ้างไหมให้ซ้อมเตะ
ใช่
อ๋อไม่
คือแฟนคลับแต่ละคนนี่100 กว่าโลทั้งนั้นเลยเหรอฮะ
ครับไม่ได้เป็นกระสอบทรายแต่เป็นหัวใจ
อ๋อ มันแค่บอกนี่ที่ไรเรียบร้อยทุกที
ถามว่าเสี่ยวไหม
ถึงพี่จะเสี่ยวพี่ก็เฟี้ยวฝั่งเรานะครับ บอกน้องก่อน นะฮะอ่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับแฟนคลับนะฮะไม่ว่าจะเป็นน้องรุจเดอะสตาร์น้องกันเดอะสตาร์และน้อง Tono และท้ายที่สุดนะครับวันนี้ขอบคุณน้องกันและน้อง Tono ต่อไปพี่กระชายจะแจก DVD จาก AJ ดูที่เก้าอี้ของตัวเองครับใครมีสติ๊กเกอร์ Modern Nine Live Concert ขึ้นมารับ DVD จาก AJ ครับ และก็มีโปสเตอร์นะแล้วก็รวมถึงซีดีมาแจกด้วย